ครับ มีการพูดว่า <coughs> จะทำให้คนของมันเนี่ย คือว่าจะทำให้คนของผมเนี่ย เข้ามาในตัวผม แล้วเล่นกันอย่างหมาตัวหนึ่ง ให้เปิดกันให้กลับกันเข้าใจผิดแล้วฆ่ากันเองนะ รวมถึง ผมไม่แน่ใจว่า คนที่โทรมาหารองมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ใช่เส สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ทำการรับ มอบธงชัยเฉลิมผลเมื่อปี สองพันห้าร้อย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การรับมอบธงชัยเฉลิมพล ก่อนที่จะมีประกาศ นะฮะ เหตุการณ์การสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่าน นะ ว่าเส ผมไม่แน่ใจว่าใช่เสหรือเปล่าที่โทรหารองมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก แล้วสั่งห้ามพูด อะไรบางอย่าง และทำการขยับหัวคล้ายกับปล่อยโปรแกรมบางอย่าง เพราะว่ามีเสียงและมีตัวมากกว่าหนึ่งล้านตัว ที่อยู่รอบข้างผมคอยประคับประคอง ช่วยเหลือผมมาตลอดระยะเวลา และว่าจะเล่นพวกมันอย่างหมาตัวหนึ่งให้เข้าใจผิด รวมถึงการเล่นรองมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก เหมือนหมาตัวหนึ่งครับแปลว่าพวกท่าน และว่าเสกับคนของเสนี่ มีเพศสัมพันธ์กับมารดาของตัวเอง ถึงได้อยู่จุดของรองมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก หรือจุดของหน่วยงานความมั่นคงทุกเหล่าทัพ ว่าพวกท่าน มีเพศสัมพันธ์ กับมารดาผู้ให้กำเนิดของตน อ้างว่าเป็นคนของสถาบันพระมหากษัตริย์ จะเล่นศาสนาพุทธอย่างหมาตัวหนึ่งก็ทำได้ หากศาสนาพุทธคริสต์อิสลามไม่ยอมอ่อนด้อยกว่าพวกมันก็จะทำให้เข้าใจผิดแล้วฆ่ากันเองว่าจะเล่นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามเหมือนหมาตัวหนึ่ง ว่าองครักษ์ติดตามเสด็จ มีกินมีใช้เพราะพวกมันว่าทุกคนนั้นมีเพศสัมพันธ์หรือเย็ดแม่ตัวเองแล้วถึงได้ดิบได้ดี หลากหลายรูปแบบครับและกลับไปกลับมาว่าอย่าพูดถึงคนที่นั่งอยู่บนโซฟา ตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระ ยี่สิบเก้า นะที่ฝังโปรแกรมในห้องมึงแล้วส่งถ่ายส่งขายต่างชาติอ้างว่ามันนั้นเป็นคนของพระองค์หญิงครับ